กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทาง หุ้น 3 รัฐนะคะ มัดรวม 3 รัฐ VIP งวดประจำวันที่ 17 เดือนกันยายนปี 64 นะคะ ต้อมไม่ได้เขียน แบบไว้นะคะ เพื่อนหมดแล้วที่ถ่ายเอกสารก็เลยเขียนแบบเร่งด่วนนะคะ รวมทุกสูตรไว้ในกระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะ ยังไงก็พออ่านออกเนาะตัวเล็กหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณต้อมมาทันกดไลค์จ้า สวัสดีคุณเบญญาพรนะคะ ทุกคน มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ หุ้น 3 รัฐ VIP ต้องไม่ดูผลมานะคะ รู้แต่ว่าเราแตก 3 รัฐ VIP ก็คือ 3 ตัวนะคะ 148 เนาะส่วน 2 ตัวต้องไม่ได้ ดูผลมานะคะ เพื่อนท่านไหนใจดีก็พิมพ์ขึ้นมาให้ต้อมหน่อยเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ แบบนี้ก็ดูง่ายค่ะนะคะเนาะแบบนี้ก็ดูง่ายค่ะ เนาะต้องเขียนแบบไว้เป็น2กระดาษ2แผ่นนะ แล้วก็ต้องไม่ได้ถ่ายเอกสารทุกคนหมดนะคะ ก็เลยเขียนขึ้นมาใหม่แบบรวดเร็วนะคะ เนาะคุณ วะชัย วะอะไรเนาะวชรยานะคะเนาะ แบบนี้ก็ดูง่ายแต่ตัวจะเล็กหน่อยนะคะ ยังไงก็ไปอย่างนี้ตัวจะใหญ่หน่อยเฉยๆค่ะ ประหยัดด้วยนะคะค่ะ มาดูนะคะทุกคน ผลหุ้นเมื่อวานเนาะรัสเซียมาเบิ้ล22 เมื่อวานต้องบอกว่าอย่าลืมกันเลขเบิ้ลตักค่ะนะคะ สวัสดีคุณตั๊กนะคะ เมื่อวานนะคะ คุณตั๊กเนาะและทุกคนต้อมให้เบิ้ลนะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะคุณนงนูตใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ทุกคน22ตรงนี้หลุดนะคะ เนาะต้องให้การเลขเบิ้ลแต่เป็น77และ44หลุดนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็58ตรงนี้เลขกำลังวันหลุดนะคะ เม็ดเดียวเลข8นะคะนะได้58นะคะเนาะเยอรมันนะคะ75นะคะเนาะเลขในตารางต้องบอกแล้วว่าตำแหน่งน้องข้างบนน่ะกับข้างล่างตรงนี้มาบ่อยแต่ว่า เมื่อวานต้องไม่ได้เจาะให้หลุดนะคะ นะหลุดทั้งบนทั้งล่างทุกคน นะเศร้ามากเลยน้องตำแหน่งอยู่ข้างบนตรงนี้แท้ๆนะคะ นะ5775ตรงนี้นะคะต้องไม่ได้เจาะมา75ทั้งบนทั้งล่างเลยเยอรมันนะคะ เนาะพลาดไปนะคะเสียดายมากนะคะมาต่อที่อังกฤษนะคะเพื่อน48เนาะ48ตรงนี้ก็ สูตรเลขกำลังวันหลุดนะคะส่วนเม็ดเดียวนะคะได้ เป็นตัวกลับนะคะ เนาะเม็ดเดียวได้เป็นตัวกลับท่านไหนที่วิ่งรูด8นะคะก็ได้1เด้งนะคะ เนาะ99หลุดนะคะ ต้อมให้การเลขเบิ้ลนะคะแค่44และ77เนาะเสียดายนะคะเลขเบิ้ลมา2รอบเลย2299นะคะเจาะเลขเบิ้ลพลาดนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณ ปริญญาพรนะคะสวัสดีค่ะพี่ต้อมวันนี้หายไปไหนคะ หมายถึงพี่เหรอคะทำงานค่ะ นะคะเมื่อวานหยุดก็เลยไลฟ์สดได้ทั้งวันเลยวันนี้ทำงานเลิก เข้าเช้าค่ะเข้าเช้าไป ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ 6:30 แล้วก็จากนั้นก็แต่งตัวอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานแล้วก็ทำงานยาวจนถึง 6 โมงนะคะนะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะวันนี้ก็มาไลฟ์ตอนเย็นนะคะมาเร็วหน่อยวันนี้ก็คือ เข้างานตอนเช้านะคะจนถึง อาทิตย์หน้านะคะแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเข้างานตอนบ่ายอีกทีนึงก็คือตอนเช้าก็จะเจอกันไลฟ์สดนะคะ น้ำไม่ได้หายไปไหนเด้อทำงานนะคะ เนาะจะไม่ทันแล้วจ้าน้องต้อมนะคะ ค่ะทุกคนมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อที่รัสเซียตรงนี้นะคะรัสเซียเราหลุดนะคะ เนาะสูตรวัดดวงเราหลุดเด้อเยอรมันนะคะ75แล้วก็75หลุดนะคะ เนาะอังกฤษค่ะทุกคน นะคะหลุดนะคะ เนาะสูตรวัดดวงหลุดนะคะเลขชุด3ตัว นะคะ หลุดนะคะเราไปเข้าตรง รัสเซีย VIP 3 ตัวนะคะนะตัวเน้นนะคะเนาะแตก รัสเซีย VIP นะคะ เนาะแตก3ตัวตรงนี้นะคะรัสเซีย VIP นะคะทุกคน นะแต่ต้องไม่ได้ดูผลอื่นๆมานะคะเพื่อนๆมาดูของวันนี้กันเลยต้องเขียนแบบรวมแบบนี้นะคะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะนะกระดาษที่ต้องถ่ายเอกสารหมดนะคะทุกคนมาดูแนวทางกันเลยนะคะ เลขในตารางวันนี้นะคะเพื่อนๆมีเลข6เนาะ1 3 4 5 7แล้วก็0นะคะตัวเล็กหน่อยเพื่อนๆไปขยายเอานะเนาะตัวเด่นจะเป็นเลข4และเลข5นะคะนะ เด่น4และ5เด้อ นะคะ ตัวเจาะค่ะเพื่อนๆ40นะคะ41เนาะ45นะคะ นะเลข5ก็จะมี50นะคะ51 57นะคะ เนาะมาดูตัวกันค่ะเพื่อนๆตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะคะตัวกันจะเป็นเลข3นะคะ เนาะมี30นะคะ31 34นะคะ37เนาะ นะคะเลขที่ต้องชอบค่ะเพื่อนๆเนาะตำแหน่งข้างล่างตรงนี้นะคะ07นะคะ47นะคะ61เด้อตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะคะน้องชอบมานะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ7667นะคะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดตัวเด่นนะคะวิ่งรูดตัวเด่นตรงนี้เลยนะคะทุกคน วิ่งรูด4และ5นะคะนะ วิ่งรูด4และ5เด้อ นะคะมาดูตัวเน้นนะคะทุกคนวันนี้ ลาวรวมลาวต้องทำเป็นเขียนแต่ว่าไม่ได้อัดเสียงเข้าไปด้วยนะคะลืมเน้นนะคะทุกคนคุณแอนบอกว่าอยากได้ตัวเน้นนะคะนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะนะมาดูตัวเน้นค่ะ45นะคะ50 31 34นะคะ47เนาะแล้วก็76นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะนะวันนี้อาจจะมาแบบแปลกๆนะคะเพื่อนๆนะอาจจะมาแบบแปลกๆเนาะต้องเขียน ไม่ทันนะคะก็เลยเขียนแบบนี้มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียวนะคะวิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆแค่นๆวันนี้นะ เป็นเลข8เหมือนเดิมนะคะเป็นเลข8เหมือนเดิมเด้อ นะคะวิ่งรูดนะคะ เลข8เหมือนเมื่อวานนะคะนะมาดูตัวที่ต้อมจะเจาะให้นะคะเพื่อน80 81 82 83 84นะคะ 89 นะคะเพื่อนๆเนาะต้องเจาะให้แค่ 6 ชุดนะ ท่านไหนที่มีงบเหลือมีงบเยอะก็รูด 8 ทั้งหมดเลยนะคะนะมีงบเหลือมีงบเยอะรูด 8 ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เนาะจะไม่ทันแล้วนะคะน้องต้อมค่ะนะเดี๋ยวต้องเร่งให้เด้อนะคะมาต่อกันที่วัดดวงรัสเซียทุกคนต้องเขียนผิดเด้อ รัฐสอเสือนะคะนะเมื่อวานนะคะวัดดวงเราหลุดกระจายวันนี้นะคะ แก้ตัวนะคะวันนี้เป็นรอบแก้ตัวนะคะทุกคน เนาะเลขสลับกันไปหมดเลยเมื่อวานนะคะนะมาดูของวันนี้ค่ะ รัสเซียนะคะเด่นที่ 8 และ 5 วิ่งรูด 8 และ 5 นะคะทุกคนมาดูตัวเจาะค่ะต้องจะเขียนพอไหมเนาะ80 81 นะคะ 82 85 87 นะคะเนาะเลข 5 มี 50 51 52 56 นะคะแล้วก็ 59 เนาะ นะคะมาดูเยอรมันกันต่อนะคะเพื่อนๆเด่น 7 และ 2 วิ่งรูด 7 และ 2 นะคะทุกคนนะมาดูตัวเจาะเลข 7 กันค่ะ 70 71 72 74 79 นะคะเนาะมาดูเลข 2 กันต่อค่ะ 20 21 22 24 28 นะคะ นะมาดูสูตรวัดดวงอังกฤษนะคะ มัดรวม VIP ด้วยนะคะทุกคนเด่น 9 และ 4 นะวิ่งรูด 9 และ 4 นะคะมาดูตัวเจาะนะคะ 90 91 93 94 98 นะคะ เนาะส่วนเลข 4 ค่ะเพื่อนๆ 40 41 นะคะ 42 47 นะคะแล้วก็ 48 นะคะเพื่อนๆนะมาดูตัวเน้นของแต่ละรัฐนะคะเพื่อนๆรัสเซียนะคะ 80 81 82 นะคะ 52 แล้วก็ 56 นะคะมาต่อกันที่เยอรมันนะคะ 70 71 นะคะ 74 21 แล้วก็เลขเบิ้ล22นะคะเนาะสวัสดีคุณแอนนะคะสวัสดีคุณต้อมและทุกๆคนและคุณต้อมนะคะเนาะ มาดูกันต่อที่สูตรวัดดวงอังกฤษนะคะ ตัวเน้นนะคะ90 91นะคะ40 41เนาะแล้วก็47นะคะทุกคนนะวันนี้อาจจะดูเบียดเสียดกันหน่อยนะคะเพื่อนไปขยายเอาเด้อนะคะมาดูกันต่อที่เลขชุด3ตัวบนนะคะนะตอนนี้28นาทีเนาะตอนนี้28นาทีนะคะนะ เลขชุด3ตัวบนต้อมก็เจาะให้10ชุดเหมือนเดิมนะคะมาดูชุดแรกกันเลยเนาะ079นะคะ145 147นะคะ534เนาะ413นะคะ647นะคะทุกคน831 576นะคะ เนาะ ต้องเขียนอะไร500 505นะคะทุกคน505แล้วก็189นะคะเพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้ด้วยถ้าเป็นเบิ้ลหามนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อแบบนี้ด้วยนะคะ นะอย่าลืมซื้อแบบนี้ด้วยอย่าลืมเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันด้วยนะคะ เนาะมาดูตัวเน้นนะคะทุกคนตกขอบหรือเปล่าตกขอบบอกต้อมด้วยนะ คะมาดูตัวเน้นค่ะ079นะคะนะ4145นะคะ413 647นะคะเนาะแล้วก็831นะคะทุกคนเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะถ้าเลือกเล่นสูตรเลขกำลังวันก็ตัดสูตรวัดดวงตรงนี้ออกเลยนะคะนะตามแต่สูตรเลขกำลังวันนะคะสูตรเดียวเลยนะคะนะส่วนท่านไหนที่เล่นรัสเซีย วัดดวงตรงนี้ที่ต้องแยกให้นะคะก็ตัด เลขกำลังวันออกเลยเลขคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะทุกคนต้องก็จับแยกออกมานะ เนาะนะคะ40ก็อยู่ตรงนี้41นะคะทุกคนนะ50 51นะคะ นะ47ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เลขก็คือเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่แยกรัฐให้เฉยๆนะคะตรงนี้เนาะท่านไหนชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เม็ดเดียวตัวเดียวเน้นๆแค้นๆตามทั้ง3รัฐเลยก็เลข8เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะคะทุกคนนะเลข8เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเด้อนะคะเมื่อวาน3ตัวเราแตก รัสเซีย VIP นะคะ1 1 148นะคะต้อมให้ที่184เนาะนะคะเราแตกรัสเซีย3ตัวเมื่อวานนะคะเนาะวันนี้ต้องเขียนอาจจะดูแบบแคบๆหน่อยนะคะทุกคนพอดีว่าที่ต้องถ่ายเอกสารไว้หมดต้องก็เลยเขียนขึ้นมาใหม่แบบรวดเร็วนะคะนะใช้กระดาษแผ่นเดียวนะคะทุกคน นะท่านไหนที่ชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นเด้อ นะคะชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นชอบสูตรเลขกำลังวันก็ตัดตรงนี้ไปนะคะต้องเขียนต้องปิดไว้แบบนี้เลยนะถ้าชอบสูตรเลขกำลังวันก็ตัดสูตรนี้ไปได้เลยนะคะนะแคปหน้าจอแต่สูตรนี้นะคะนะส่วนท่านไหนที่ชอบแยกนะคะก็สูตรนี้นะคะนะ เนาะแคปหน้าจอแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เนาะแคปนะแคปนะ แล้วก็ต่อจาก หุ้น3รัฐนะคะเดี๋ยวต้องมาต่อด้วย ฮานอยนะคะทุกคนนะมาต่อด้วยฮานอยแล้วก็เป็นหุ้นดาวโจนส์นะคะเพราะพรุ่งนี้ต้อมก็ต้องตื่นแต่เช้าเหมือนกันต้อมต้อง รีบให้แนวทางตั้งแต่คืนนี้นะคะให้ทั้งหมดได้ยิ่งดีนะคะจนถึงหุ้นแล้วก็รวมลาวได้ยิ่งดีแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะทุกคนเนาะต้อมก็อยากคุยกับเพื่อนๆไปนานๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแนวทางอื่นจะไม่ทันนะคะนะต้องขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้เพื่อนๆแคปหน้าจอแล้วไปขยายเอาเด้อนะคะส่วนท่านไหนที่สนใจธูปนะคะนะแอดไลน์ต้องเข้ามาได้นะคะแอดไลน์เป็นหมายเลขโทรศัพท์เด้อ093นะคะ049 1035นะคะ นะท่านไหนที่แอดไลน์มานะคะนะ เนาะ ที่แอดไลน์มาก่อนหน้าที่ต้อมจะรับเพิ่มเพื่อนนะคะนะก็จะไม่เห็นข้อความกันเนาะทักมาใหม่ได้นะคะมีเพื่อนๆ FC บอกกันเข้ามานะคะแล้วก็ทักกันเข้ามาใน YouTube ว่าจะสั่งธูปนะคะนะถ้าจะสั่งธูปนะคะก็แอดไลน์มาตรงนี้นะคะรายละเอียดก็คือเหมือนที่ต้อมบอกเลยก็ชุดละ99บาทแล้วก็บวกค่าส่งก็คือ40บาทก็จะเป็น30แท่งนะคะ30แท่งก็จะเป็น199บาทนะคะเดี๋ยวต้องขึ้นเลขที่บัญชีไว้ให้ด้วยแล้วก็แอดไลน์ไว้นะคะเพื่อนๆก็ ส่งสลิปแล้วก็ส่ง ที่อยู่บัญชีที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ ที่อยู่เบอร์โทรนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรเนาะนะคะทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวต้อม ไลฟ์เสร็จ จบหมดนะคะต้อมก็จะแพ็คธูปนะคะทุกคนนะ เนาะแล้วก็มีคุณคำเรียนนะคะนะเบอร์โทรหายไป1ตัวนะคะต้องส่งข้อความไปในคอมเมนต์นะคะเบอร์โทรมี9ตัวเด้อเพิ่มเบอร์โทรขึ้นมาให้ต้อมด้วยนะนะคะทุกคนเดี๋ยวต้อมจะจบไลฟ์หุ้น3รัฐไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวท่านไหนที่นะคะอยากได้แนวทางฮานอยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวต้อมขึ้นมาไลฟ์อีกรอบนะคะนะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆแคปหน้าจอไว้นะคะทุกคนแคปหน้าจอไว้เด้อชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ นะคะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อชอบสูตรเลขกำลังวันก็ตัดสูตรนี้ไปนะ เนาะต้องปิดให้แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะนะชอบสูตรเลขกำลังวันนะคะเม็ดเดียว เพื่อนๆก็ ตัดสูตรวัดดวงไปนะคะนะแคปหน้าจอไปแบบนี้ก็พอส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ ชอบสูตรเลขกำลังวันนะคะไม่เล่นสูตรวัดดวงเพื่อนๆก็แคปหน้าจอแต่ตรงนี้ไปนะ คะอย่าเล่นทั้งสองสูตรนะได้ไม่คุ้มเสียเด้อ นะคะเจาะสูตรใดสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะคะต้องปิดไว้แบบนี้นะเดี๋ยวจะงงกันนะคะไปขยายดูเอานะชัดเจนอยู่ไหมคะตัวเลขชัดเจนไหมเอ่ย นะคะรีบออกไปจิ้มกันนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะฮานอยนะคะเมื่อวันนี้ปังสุดๆนะต้องบอกแล้วว่าเพื่อนๆคะอย่าลืมกันเลขที่ออกไปแล้วนะคะ30มารอบปกตินะคะ330แล้วก็มารอบ VIP นะคะบน3ตัวบนมาแบบตรงๆไม่ต้องกลับกันเลยทีเดียวนะ30มา2รอบนะคะทุกคนวันนี้เลขกำลังวันฮานอยปังสุดๆหยุดไม่อยู่จริงๆนะคะนะเพื่อนๆไม่ดูถือว่าพลาดนะคะสำหรับของวันพรุ่งนี้นะ นะคะต้องขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันหวยฮานอยของวันที่18นะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเด้อนะคะนะต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรีบๆไปจิ้ม3รัฐกันเด้อ